นี่คือปุ๋ย ที่เขา อาจจะปลูกข้าวโพดน่าจะเป็นปุ๋ยยูเรีย ว่าสี่สิบกว่าถุง คือบรรยากาศ สิ่งแวดล้อมความเสียหาย เดี๋ยวก็ต่อ ห้องน้ำก็ถูกไฟไหม้นะ น่าจะสร้างใหม่เหมือนกันมั้ง
ห้องน้ำก็จะไหม้เหมือนกัน
ห้องน้ำก็ ไม่เขาว่าวันนั้นน้ำไม่มา อืม ถ้วยช้อน ใช้ไม่ได้แล้ว เหตุเกิดขึ้นมาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มอ่ะ
แสดงว่าไหม้เกรียมขนาดเลยเนาะ หม้อแหกแตกโผนี่ก็ไม่เหลือเลย
อืม
เจ้าของเพื่อนอยู่ไหนล่ะ
ตรงนี้น่าจะเขาสร้างบ้านอยู่ข้างบนมั้ง
อ๋อ
แต่ให้เขาลงมารับของเป็นเนี่ย
รับ รับรองใช่ไหมเพิ่นสร้างบ้านรับรองอ่ะ ชั่วคราวเหรอ
ไม่แน่ใจนะอบตเขามาช่วยเขาว่างั้นอ่ะ เลย แต่แค่อ๋อแต่แค่ แต่แค่บูแล้วเนาะ อืม นี่ดู ข้าว ที่ได้ว่า ผ้ากระสอบกะ โลกะ นี่ มีแต่เม็ดข้าว ไหม้หมดเลย ปีนี้ ก็ นี่รถ มอเตอร์ไซค์ ใช้การไม่ได้แล้ว รอยไหม้ เอาปุ๋ยออกมาได้ไม่กี่ถุง นี่บ้าน เดินกันจานอะไรกันแหละ
啊我啊对啊，那我乱跑着那啥？啊，那他搞了一天
มึงก็หลัดได้ห้าจ้ะมึงอ่ะ
那他底下在那啥快点吃，今年他的八戒，他那搞啥鸡，这他掐给他八戒。我前面啥了？对，别个敲门，不得那过咱来接，反正不得当门的。
哎，没这我这看见，
มาจ้า
啊，不还是
不没就要钱。
ทำไมเราไม่นี่จีเนอะ
不是鸡巴这改头了，
มากันเดี๋ยวนี้
我几不几个。
တကန်တယ်
แต่ไกกันเลยฮะ
ဒီဘာတဲ့ထီလဲတာပါချာ
嗯，这是也老吧？
你这是啥吧？
嗯，
တကခွန်ချောတာလို့ကိုလည်းညာနာတဲ့မြ
对没吧？一个给多发多呢。
哦。是我咱们喏。
เขาว่าญาติโดเลยเด้อ
ပညာဦးလို့ငန်းကွာရ
พี่อะเซตตตตตตาไกพี่อะเด็กแกได้เป็นอะไรเหรอ
哎，给他呢是么不来呢？是。
อะแกหมูหมูจะเหรอ
不就是伢呢呢么？
มาแกหมูนะ
แต่คันนี้อะไรกันเนี่ยปพุสนอทเนี่ยดอแต่พอแล้วกันนะแกลอดไปลิมจากก็ชาติพุสนอทบัดนี้
ซีหมูแบบมีก็กันเลยเนาะ
มีแบบพี่แบบมีมแบบ
เออเซตตตตเนี่ยนะโห
啊
หมูแกนั่นสิยายา
啊不是
จีน่ะจีน่ะจุด
你头发盖头咯，木泡泡不才几个几岁？
你才几嘛了这个？
你这把我和那打过地图了。
อ๋อไปแต่เนอะ
嗯，这头发盖了那个我头，那个啥嘛，其实是老实娘了。
你这个家乐呢？
แต่ใครไปคาดเขาดูดูชี้ชี้พี่ก็ผมมอบพี่หมอชอบชอบเราอย่าซุยจะเนี่ย。